สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราเนาะ Rayya เจ็ดแปดเก้า Tarot โอเค วันนี้เลยามาทำ random ดีกว่าเนาะ อ่ะ วันนี้เลยามีไพ่ oracle สาม สำรับเนาะ มาเปิดให้กับคุณ แล้วก็มีไพ่ ทาโร่ สำหรับนี้เนาะ ไปเปิดที่หลัง อ่ะ วันนี้ไพ่ oracle สามสำรับนี้อยากบอกอะไรกับคุณในเรื่องราวของความรัก อยากแนะนำอะไรคุณ หรือว่า อาจจะเป็นตัวตนเป็น energy ของคุณก็ได้ขึ้นมาเนาะ และอยากจะเปิดให้สำรับหนึ่งสามใบแล้วกันเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยเนาะ เลยเปิดไพ่สำหรับนี้ให้ก่อน เนาะ เอาอย่างละสามใบเนาะ สำหรับนี้เป็น abundance เป็นแบบความ abundance จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก เทวดานางฟ้าของคุณเนาะ abundance angel อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็น ไดอารี่เนาะ อ่ะ เอาอย่างละสามไปดีกว่าเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเปิดอ่านเนาะ อ้าว อันนี้เป็น romantic love เนาะ อ่ะ โอเค เราไปดูความหมายจากหน้าไพ่กันเลยเนาะ อ่ะ เรามาฟังความหมายจากหน้าไพ่กันเลยเนาะ อันนี้เป็น abundance เนาะ เป็นไพ่ oracle สำหรับนี้เพื่อนๆ พูดถึงความ ความอุดมสมบูรณ์เนาะของคุณ หรือว่าความอุดมสมบูรณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำคุณก็ได้เนาะ หรือว่าเป็นตัวคุณก็ได้ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์คุณก็ได้เนาะ ได้หมดทุกสถานการณ์เอาไปเปรียบเทียบ พลังงานที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องราว ในชีวิตของคุณ ปัจจุบันขณะของคุณหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้เนาะเอามาดูความหมายไพ่ใบแรกเลยเนาะ ไพ่ ไพ่อ่า ใบแรกนี้เนาะ อันที่ว่าเป็น abundance นะ ไพ่ใบแรกนี้เขาหมายความว่าอย่างไรมาฟังความหมายกันเลยเนาะ เขาบอกว่า เอ่อหากคุณ หากหากคุณตั้ง ตั้งใจกระทำความดีมาตลอดนะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณแบบ ตั้งใจตั้งมั่นตั้งใจทำความดีเนี่ย มาตลอดคุณก็จะได้รับผล ตอบแทนที่ดีประมาณนั้นเนาะอืม ไพ่อันนี้หมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะถูกเลือก ก็ได้เนาะอืม เนี่ยไพ่ก็ เขาก็จะหมายความว่า หากคุณตั้งใจทำความดีมาตลอดทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเนาะความสุขความสมบูรณ์ ก็จะ เข้ามาตอบแทนคุณเนาะ ทุกสิ่งอ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาตอบแทนหรือว่าที่คุณได้ ก็เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่คุณตั้ง มั่นตั้งใจในความดีกระทำแต่ความดีให้กับตัวเองผู้อื่นและคนรอบข้างและต่อโลกใบนี้นะเนาะ อืมจงทำดีต่อไปอะไรประมาณนั้นนะเออ อันนี้ก็จะ เป็น เป็นไพ่ประมาณแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโชคมีลาภอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ถ้าพูดถึง การใช้ชีวิตนะถ้าพูดถึงความรักความสัมพันธ์คุณก็อาจจะ ได้คอมมิตเมนต์หรือว่าได้ ความโชคดีเออมีคนมารักมาชอบอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเป็นคนโสดเนาะ อืม ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนคุณก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็น คนที่ถูกเลือกก็เป็นได้ถ้าอยู่ในงานในสายงานของคุณคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบเป็น ที่สูงขึ้นเป็นผู้ใหญ่เป็นหัวหน้า แผนกอะไรก็ได้ก็ว่ากันไปเนาะอืม อ่ะใบที่สองใบต่อมาเนี่ยพูดถึง มันพูดถึง ความสุขเนาะอืมการอยู่ร่วมกันเนี่ยเห็นไหม ความการอยู่ร่วมกันประมาณนั้นนะเนาะอืมเขาหมายความว่ายังไง มาฟังความหมายมันเนาะ อะไรที่เป็นของคุณ ก็จะเป็นของคุณไม่มีใครเนาะที่จะมาพรากคุณไปได้ประมาณนั้นนะ ถ้าหากความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว เออเนาะก็คนนั้นนั่นแหละ ก็คือของคุณไม่มีใครไปพรากไปได้หรือประมาณนั้นเนาะ หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังอยู่แบบ third party หรือว่า ยังอยู่ในการเลือกอะไรประมาณนั้นนะเนาะ และทีนี้ไพ่ก็อยากจะบอกว่าถ้าสิ่งไหนที่เป็นของเรานะมันก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำไม่มีใครสามารถมาพรากไปได้เพราะจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาแบบนั้น หรือว่ากำหนดให้เราได้มาคู่กับเขาเขามาคู่กับเรา ถ้ามันไม่ใช่มันจะมีบางอย่างบางสิ่งที่มากดดันให้เราได้ออกจากกันประมาณนั้นเนาะ อืม เพราะทุกคนมนุษย์ทุกคนที่ลงมาเกิดในภพชาตินี้ ล้วนแล้วแต่ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วางโกวางแผนแบบวางเส้นทางให้แล้วคุณต้องเดินในเส้นทางนี้คนนี้ต้องเดินในเส้นทางนี้เนาะมันมีเรื่องราวของแต่ละคน ที่กำหนดมาอยู่แล้วประมาณนั้นเนาะ เราไม่ต้องลงไปแข่งขันกับใครทางนั้นอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยากแนะนำคุณเนาะ ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกัน หรือว่ายื้อแย่งกันประมาณนั้นนะเนาะ เพราะมีทุกสาอ่ามีทุกสิ่งทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคนอยู่แล้ว ที่เราลงมาในภพชาตินี้มาเป็นมนุษย์ก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์ ของทุกคนนะมันมีอยู่แล้วประมาณนั้นเนาะอืม เนี่ยเพราะมีทุกอย่างที่อุดมสมบูรณ์ สำหรับทุกคนอยู่แล้วคุณสามารถเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่จำกัดที่ไม่มีขอบเขตจำกัดนะสำหรับ คุณ สำหรับตัวของคุณเองได้เนาะ และยังสามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่น การ การร่วมมือกับ พันธมิตร คุณสามารถบรรลุ ทุกอย่างได้ทุกทุกสิ่งได้ประมาณนั้นอ่ะคือความรักความสามัคคีกันนะเนาะถ้าสมมติเรา จะทำงาน โปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งถ้าสมมติทำคนเดียวมันก็อาจจะ ไปได้ยากไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จได้ยากถ้าสมมติเรามีความรักความเมตตามีมีความสามัคคีกัน คนนี้ทำสิ่งหนึ่งอีกคนทำอย่างหนึ่งมันก็มารวมๆกันมันก็ มุ่งหน้าเข้า เป้าหมายหรือว่ามีชัยชนะ ได้เร็วกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะอืมและใบที่สาม เขาก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าความเสี่ยงหรือว่าการเสี่ยงโชคก็ได้เนาะเนี่ยอืม เออเขาก็อ่ะมาฟังความหมายกัน การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะ และความ สำเร็จ ทั้งหมด เนาะ การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกและความสำเร็จ ทั้งหมด ล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงเนาะ ในระดับหนึ่ง และคุณพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อไปสู่ดินแดนใหม่ๆหรือยังประมาณนั้นเนาะอืม เมื่อคุณละทิ้งสิ่ง ที่คุณคิดว่าสะดวกสบายแต่ มันไม่เหมาะสมกับคุณ มันทำให้คุณไม่มีความสุข มันไม่เติมเต็มให้กับคุณประมาณนั้นน่ะ เออ ถ้าคุณละทิ้งสิ่งนั้นได้ ถ้าคุณละทิ้งสิ่งนั้นได้เนาะ คุณก็จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ หรือว่าพื้นที่ใหม่ๆ ที่มีความหมายมากขึ้น หรือว่ามีความสุขมากขึ้น มีความสุขมากกว่าที่คุณคิดว่ามันสะดวกสบาย และคุณคิดว่ามันมีความสุขแล้ว คุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนั้นนะเนาะ แต่มันก็ยังทำให้คุณแบบไม่เติมเต็ม ยังไม่มีความสุข ยัง ยังทุกข์อะไร ยังขาดบางสิ่งบางอย่างอะไรประมาณนั้นนะ หากคุณละทิ้งสิ่งนั้นได้นะ คุณก็จะเปิดพื้นที่ใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ และสิ่งใหม่ๆก็จะเติมเต็มให้กับจิตวิญญาณของคุณประมาณนั้นเนาะ อืม อ่ะแล้วอันนี้เป็นไดอารี่เนาะ ไพ่ใบแรกนี้เขามีความหมายถึงครอบครัวเนาะ Family ประมาณนั้นนะ อืม อ่ะ เรามาฟังความหมายของมันเนาะ หากคุณ อ่ะ ไม่ใช่เนี่ย ขอโทษขออภัยเนาะ ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเราจะมีความสุข ความสงบ มันก็เกิดจากตัวเรา ที่เรามีความสงบนิ่ง มีสมาธิที่ดีเนาะ ถ้าคนเราน่ะ ถ้าหากเรามีสมาธิ อยู่กับสมาธิ อยู่กับความนิ่ง สติ อ่า สมาธิ ก็คือแบบ อยู่กับสติของเรานะ มีสมาธิที่มั่นคง มีสติอยู่ตลอดเวลานะเนาะ สติมาปัญญาเกิดประมาณนั้นนะ ถ้าเรามีสติ คอยเตือนให้เราไม่ ไม่คิดฟุ้งซ่าน หรือว่ามีสติที่มั่นคงเนาะ เราก็จะมีปัญญาไง ทำทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันผ่านพ้นไปได้ ปัญหาใหญ่ๆ ปัญหาเล็กๆ ปัญหาที่จะเข้ามา เราก็สามารถแบบใช้สติ ใช้ปัญญาตรงนั้นนะ ใช้วิดดอมของเรานะตรงนั้นนะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้นไปได้ แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราสุขสมบูรณ์ มีความสุขสงบที่แท้จริง ถ้าหากเราไม่มีสติ เราฟุ้งซ่านอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เกิดปัญญาไง ที่จะแก้ไขสถานการณ์ปัญหาที่เข้ามา สมมติไม่มีสติ เออ ไม่มีความนิ่ง แล้วคุณจะเอาสมาธิเอา เวลาเอาสมาธิที่ไหนไปแบบไปคิดหาเงินหาทองมาเลี้ยงครอบครัวประมาณนั้นนะ เออหากคุณ ยังมีจิตที่วุ่นวายแบบ วิตกกังวล ไม่เที่ยงเนาะ สมาธิที่ไม่นิ่งอะไรประมาณนั้นนะ คุณยัง สติยังแบบ ฟุ้งซ่านอยู่กับอดีตหรือว่าไปอยู่กับอนาคตไม่อยู่กับปัจจุบันอะไรเนี่ย คุณก็จะไม่มีปัญญาปัญญาของคุณก็จะไม่เกิดมาจากตรงนั้นเนาะ แล้วคุณก็ไม่มีวิธีที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันบัดนาวได้เนาะ เนี่ยท่านอาจจะอยาก บอก อยากแนะนำคุณประมาณนั้นก็ได้เนาะ เนี่ยชีวิตของคุณถ้าคุณยังโสดไม่มีครอบครัวประมาณนั้นนะ และสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นใน ชีวิตคุณในตอนนี้น่ะคืออะไร ก็เพราะนี้แหละ เพราะคุณไม่อยู่กับปัจจุบันคุณไปอยู่กับอดีตหรือว่าไปอยู่กับอนาคตนั่นน่ะ เราต้องมีสติมัน ภาวนามันนั่งสมาธิเนี่ย ถ้าเรามีสมาธิเนาะ สติมาปัญญาก็เกิด แล้วก็จะสามารถแบบ แก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้นได้เนาะอย่างดีประมาณนั้นเนาะอืม เขาก็อยากอาจจะอยากบอกคุณประมาณนั้นเนาะ มันเกิดจากตัวของเราเออถ้าสมมติครอบครัวของเราถ้าสมมติเราอยากมีคู่มีครอบครัวมี family ที่สุขสงบสมบูรณ์อะไรประมาณเนี้ยอืมเข้าอกเข้าใจกันเราก็ต้องทำความเข้าใจมีสมาธิตั้งมั่น อยู่ในความดีเนาะ ประมาณนั้นอ่ะใบที่สองทีเนี้ย อันนี้ listen เนาะคือแบบ ฟังสัญญาณประมาณนั้นนะอืมสัญชาตญาณประมาณนั้นเนาะ ให้เราสงบนิ่งและฟังสัญชาตญาณหรือสัญญาณภายใน ที่ศักดิ์สิทธิ์ และอยู่ใน อยู่ใน ภาวะที่สงบนิ่งที่สุดอืม จงเปิดรับเนาะถ้าหากเรามี ความนิ่งความ สงบ ความนิ่งที่สุดแล้ว คุณไม่ต้องกังวล กับธรรมชาติที่เกิดขึ้น อยู่รอบกายของคุณเนาะ หากจิตใจของคุณสงบนิ่งคุณจะได้คำตอบทุกอย่าง คุณจะได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ชัดเจนอยู่ข้างในประมาณนั้นนะเนาะ อืมจงฟังเสียง สัญชาตญาณของเรา ถ้าเรามีสมาธิมีสติ มีความนิ่งนะเราจะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง คำตอบมันจะชัดเจนอยู่ข้างในจิตวิญญาณของเราเนาะอืมประมาณนั้นอ่ะ ใบที่สาม ใบตัวนี้เนาะ อันนี้มันเป็นการ การ healing เนาะพูดถึงแบบ เนี่ย มีแม่กับลูกออกไปเดินอยู่ สวน สวนหญ้าก็ได้หรือว่า ออกไป หาสูบอากาศข้างนอกตามธรรมชาติอะไรประมาณเนี้ย ไพ่ใบนี้อาจจะอยากหมายถึงมันให้คุณ healing หรือว่า heal ตัวเองน่ะ ให้เอาธรรมชาติบำบัดนะเนาะก็คือแบบออกไปสูบอากาศข้างนอกออกไปเหยียบเนี่ยปลดรองเท้าแล้วก็เหยียบพื้นดินอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปอยู่ ใต้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆประมาณนั้นเนาะ ไป สูบอากาศจากต้นไม้ที่ใหญ่ เออที่เติบโตอย่างสมบูรณ์มาแล้วก็ไปเหยียบทุ่งหญ้าทุ่งอะไรเนาะไปอยู่กับ เราจะไปอยู่นี่ก็ได้นะถ้ามีเรามีสวนหลังบ้านนะแล้วก็ออกไป หาปลูกต้นไม้หาอะไรอยู่หลังบ้านไปหา สูบอากาศจากข้างนอกบ้านบ้างอะไรบ้างเนี่ยเนาะให้ใช้ธรรมชาติอะฮีลลิ่งเยียวยา ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพบคุณเจอมาก็ได้ประมาณนั้นนะเนาะอืม แล้วก็ ไพ่สามใบนี้ อาจจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์เนาะประมาณนั้นเนาะ อืม calling in your soulmate ประมาณนั้น เนี่ยให้นั่งสมาธิแล้วก็ลองอธิษฐานเออกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีแล้วก็ ขอจากเขาเนาะจากท่านเนาะ calling in your soulmate soulmate นะคุณมีคุณมี soulmate คุณมีคู่มีเนื้อคู่คุณมีแบบ คู่รักอะไรประมาณนั้นนะก็ให้อธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตั้งจิตแล้วก็ ลองอธิษฐานดูเนาะ Let your friend help you อันนี้เออให้เพื่อนช่วยอะไรประมาณนั้นนะเนาะ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก็เป็นได้นะ Very soon เนี่ยเนี่ยคำตอบ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะ โอเคก็ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆพี่ๆเข้าใจอยู่ไหม <laughs> พูดถึงเงินให้เราสงบนิ่งอยู่กับสติปัญญาเราอะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เนี่ยไพ่อันนี้ก็ หากคุณกระทำสิ่งนั้นมาแล้วหรือว่า คุณสงบนิ่งมานะ คุณแก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้นได้ดีมาตลอดนะคุณก็ได้รับผลได้รับชัยชนะเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เออจากผลกรรมที่คุณกระทำมากรรมดีที่คุณเคยทำมาเนาะ อ่ะได้สิบห้าสิบหกนาทีแล้วเราเอามาไพ่เอาไพ่สำรับนี้เปิด ดูเรื่องราวสิเนาะ ไพ่สำรับนี้อยากบอกอะไรกับคุณ เรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ เอาสักยี่สิบห้านาที random มันนานเกินแล้วมั้งเนาะ คุณจะมีความโชคดีไหมเนาะจาก เหมือนที่ไพ่ออราเคิลนะแนะนำคุณไหม โชคดีแน่นอน ไพ่กระเด้งออกมาแล้วเนี่ยเนี่ย คุณจะได้โอกาสคุณจะมีโอกาสคุณจะได้เจอ ความรักนะเนี่ย Page of Cups ก็คือแบบ คุณจะเจอคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณเขามีความจริงใจนะอืมมีความจริงใจมีความรัก เอ่อที่บริสุทธิ์ เนาะ อายุน้อยกว่าคุณประมาณนั้น อืม เจอในสายงาน คุณจะพบเจอคนรักของคุณนะเนาะ ในสายงานก็ได้นะ การเดินทางก็ได้เนาะ อืมแต่คนนี้เขาแบบ ต้องเข้าหาเขานะ เขาจะเป็นคนที่ระวังตัวอืมเพราะเขาเคยพบเจอความรักความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ค่อยน่ารักมาในอดีตเนาะเขาก็เลยมีการปกป้องเนี่ย อืมก้าวไม้นะ มีกำแพงที่สูงนิดนึง <laughs> ถ้าคุณอยากได้คนคนนี้นะคุณต้องแบบ พุ่งหาเขานะ เนาะ ต้องเข้าหาอย่างเดียวค่ะ เพราะเขา รู้จักมีวิธีป้องกันตัวนะอืมเขามีประสบการณ์มาผ่านมาเนาะ Judgment อืม เข้าได้เลยถ้าคุณอยากได้ Judgment ขึ้นมาอะไรเนี่ย ก็อยู่ที่คุณนะ <laughs> เนาะหากคุณยังโสดและหากคุณยังอ่า ยังมองหาคู่รักอะไรเนี่ยคนรัก ที่จริงใจเนี่ย คุณจะได้เจอนะ คนจริงใจเข้ามา จะพบเจอในสายงานเนาะแต่คนคนนี้เขามีกำแพงสูงนิดหนึ่งเขาระมัดระวังตัวอย่างดีเพราะเขาเคย อาจจะเคยมีประสบการณ์เคยเจอความ คนที่แบบไม่น่ารักมาแบบ ทำให้เขาเนาะ ได้เรียนรู้ประมาณนั้นอะในอดีต เขาก็เลยค่อนข้างแบบ เข้าใจเนาะ แล้วก็รู้จักป้องกันตัวได้อย่างดีอืม Judgment แล้วก็ Hierophant เขาเป็นคนดีมากๆเลยพื้นฐานของเขา Hierophant เนาะ เอ่ออาจจะอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่เป็นเด็กก็คืออาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณ ก็ได้ เนี่ยมีความรับผิดชอบสูงคนคนนี้นะ ถ้าไม่อายุน้อยก็อายุเยอะกว่าคุณนะ เขาจะมี วุฒิภาวะน่ะ มีความรับผิดชอบ สูงมากๆ อืม คนคนนี้ก็เคยเจอเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังมานะ เขาค่อนข้างมีกำแพงสูงนิดหนึ่ง แล้วก็ระมัดระวังตัว เขาจะเลือกคนที่แบบดีๆนะ เหมาะสมกับเขา ถ้าหากเขาเซนส์ได้ว่าไม่ใช่เขาก็ไม่ เนาะ คนคนนี้ เออเป็นคนทางไกลจากคุณนะเนี่ย เขากำลังส่องมองอยู่เนาะ คุณอยู่ เออ คนฉลาดมากๆคนคนนี้ ถือรูปโลกอยู่เนาะ อืม เขาเป็นคนที่รักตัวเองมากๆนะ ทำงานเก่ง มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุข อยู่ความกับความโสดเขาก็มีความสุขเนี่ย อ่ะ ไพ่ใต้สำรับ เป็นคนที่ <laughs> เออ อนุรักษ์นิยมเนาะ เออ รสนิยมดี รสนิยมดี แล้วก็ แต่งตัวดี มีเสน่ห์ อืม เป็นคนนิ่งๆนะ เนี่ย ไม่หวือหวา เขาอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเก่งมากๆ อืม อยู่กับงาน ความสุขของเขาคือได้อยู่กับงานน่ะ เขากำลังจะเดินทางมาหรือว่า take action มาหาคุณนะ เนี่ย เขากำลังคิดอยู่ โอเค ประมาณนั้นนะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ และยังไม่เปิดต่อแล้วเพราะว่ามันได้ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแบบจะมีความสุขในการรับชมรับฟัง random ในวันนี้เนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ rayya ก็ไปแล้วเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามา <laughs> รับชมรับฟังจนจบแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ rayya มาเป็นเพื่อน rayya เนาะ มาคอย support rayya ขอบพระคุณมากๆจริงเนาะ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรักการงานการเงิน มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ rayya ไปละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย